หลังจากเปิดรับสมัครโครงการนำลูกหลานเกษตรกรกลับบ้านสานต่ออาชีพการเกษตรเมื่อวันที่ 1-31 มกราคม 2563 และประกาศรายชื่อไปเมื่อวันที่ 2 มีนาคมที่ผ่านมา ล่าสุด รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นางมนัญญาไทยเศรษฐ์ระบุว่าเจ้าหน้าที่ของสำนักงานสหกรณ์จังหวัดได้ลงพื้นที่ออกเยี่ยมเยียนผู้สมัครเพื่อสำรวจความต้องการด้านอาชีพและความรู้ในการทำเกษตรของผู้สมัคร
เหมือนกับโครงการพาลูกหลานเกษตรกรกลับบ้านใช่ไหมคะตอนนี้สหกรณ์เนี่ยก็เริ่มมาดูว่าจังหวัดไหนที่มีการลงบัญชีไปว่าจะพาลูกหลานเกษตรกรกลับบ้านนะคะอย่างที่จังหวัดราชบุรีเพชรบุรีหรืออีกหลายๆจังหวัดท่านลงทะเบียนเนี่ยท่านต้องการอะไรไหม ท่านบอกว่าท่านอยากจะทำปศุสัตว์เพิ่มขึ้นอยากเลี้ยงปศุสัตว์อยากเลี้ยงไก่อยากเลี้ยงทางประมงซึ่งให้แตกต่างกับสิ่งที่ท่านเนี่ยทำผักอยู่แล้วใช่ไหมคะโดยใช้เทคโนโลยีหลายๆอย่างอันนี้ก็คือความหลากหลายสหกรณ์จังหวัดก็จะไปเสริมความรู้ให้จากการเปลี่ยนแปลงในสิ่งที่ตัวเองทำหรือเสริมในสิ่งที่ตัวเองทำนะคะอันนี้คือการพาลูกหลานเกษตรกรกลับบ้าน
โดยสาขาความรู้ที่ผู้สมัครส่วนใหญ่สนใจคือการทำเกษตรผสมผสานเกษตรอินทรีย์เทคโนโลยีการเกษตรการปรับปรุงการผลิตการเกษตรและการบริหารจัดการธุรกิจการเกษตร ซึ่งกรมส่งเสริมสหกรณ์วางแผนให้โครงการนำลูกหลานเกษตรกรกลับบ้านสานต่ออาชีพการเกษตรเป็นจุดเชื่อมโยงกับโครงการอื่นๆเมื่อดำเนินโครงการเสร็จสมบูรณ์จะส่งผลต่อภาพรวมของการทำเกษตรของประเทศไทย
ครัวของจังหวัดซุปเปอร์มาร์เก็ตของสหกรณ์ตัวนี้ ก่อนที่จะเกิดโควิดเนี่ยพี่ก็นำร่องไปประมาณ10 กว่าสหกรณ์แต่ต้องมีการอบรมนะคะมันจะเชื่อมโยงไปหมดเลยเกษตรกรเด็กรุ่นใหม่ที่ทำก็สามารถส่งมาที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตสหกรณ์ได้ในจังหวัดนั้นถ้าเราประสบความสำเร็จแล้วในการที่จะพาลูกหลานเกษตรกรกลับบ้านก็สามารถที่จะไปขายในซุปเปอร์มาร์เก็ตสหกรณ์ได้และข้าวแต่ละที่เหนืออยากใต้ใต้อยากเหนืออะไรอร่อยกูดูที่ใต้อร่อยก็มาขายซูเปอร์มาร์เก็ตเหนือได้อีสานได้มันจะเป็นการเชื่อมโยงเพราะตอนนี้สหกรณ์เนี่ยนะคะมันจะมีเพจของสหกรณ์เลยนะคะถ้าเกิดเราเข้าไปเพจเนี่ยเราจะรู้ทันทีเลยว่าพอเรากดไปปั๊บเราจะรู้เลยจังหวัดนั้นสหกรณ์อยู่ตรงไหนบ้างมีเส้นทางไหนบ้างนะคะตอนนี้ทางส่งเสริมสหกรณ์ก็ทำเพจนี้อยู่
โครงการนำลูกหลานเกษตรกรกลับบ้านสานต่ออาชีพการเกษตรเปิดโอกาสให้ผู้ตั้งใจประกอบอาชีพเกษตรกรรมทั้งลูกหลานเกษตรกรและสมาชิกสหกรณ์รวมทั้งบุคคลทั่วไปที่มีอายุไม่เกิน 50 ปีมีที่ดินเป็นของตัวเองหรือที่ดินเช่าได้มาประกอบอาชีพเกษตรกรรมโดยกรมส่งเสริมสหกรณ์ประสานหน่วยงานต่างๆเข้าไปให้ความรู้ด้านการเกษตรเช่นปลูกพืชผักเลี้ยงสัตว์ในรูปแบบเกษตรผสมผสานการทำเกษตรทฤษฎีใหม่เน้นการผลิตสินค้าเกษตรปลอดสารเคมีและเป็นเกษตรอินทรีย์วางแผนผลิตสินค้าคุณภาพที่สอดคล้องกับความต้องการของตลาดเพื่อให้ผู้เข้าร่วมโครงการได้กลับไปอยู่บ้านกับครอบครัวและยึดอาชีพการทำเกษตรมีรายได้ที่มั่นคงต่อไป